สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้มี ยกล่อง พี เอ็ม ที ภูมินทร์แทรคเตอร์มานำเสนอนะคะ เหล็กหนาโครงใหญ่นะคะ พร้อมใช้งาน ตัวนี้จะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาสามารถต่อรองได้นะคะ หากสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือเข้ามารับชมสินค้าและเลือกสินค้าได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะคะ ยกล่องใส่ได้ใส่รถไถได้ตั้งแต่ สามสิบห้า แรงขึ้นไปถึง ห้าสิบ แรงนะคะ หากสนใจเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์มีสินค้าอุปกรณ์การเกษตรมากมายให้เลือกนะคะ สามารถเข้ามารับชมได้นะคะ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้ ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์ยินดีให้บริการ ขอบคุณค่ะ